ป้าเพิ่นก็กำลังไลฟ์สดขายของเพิ่นอยู่ โอ้
หัวไชโป๊หัวไชโป๊สามพันห้านะคะ
อืม
น้ำไตปลาสามพันห้านะคะ
นี่ครับ แม่ค้าก็ไลฟ์สด Facebook นะครับเนาะจะไปลง YouTube ดอกนี่ก็ดี
โอ้อาจจะไปลง YouTube เตะ
อืมสนองวรรณษาเนี่ยนี่นะครับเนาะนี่สุด
มีเนื้อมีเลือดมีตับมีสามสิบ
เอ่อ เขียนเขียนไปละเพิ่นเพิ่นฮู้จักบ่ล่ะราคานี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เขียนเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิเอาเอานำผม สองหมื่น ไว้เด้
มีคนคอมเมนต์ว่าไอ้คนดังแล้วสินะ
เสเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับผม
เออเออสวัสดีค่ะ
พอดี พอดีเสี่ยวแม่ค้าไปลง YouTube นำ
สวัสดีค่ะ
เออเดี๋ยวเสี่ยวแม่ค้าไปลง YouTube นำแม่ค้ากับผู้งามเด้
ไล่ตามกันถ้าไล่ก็ไล่ทางนี้ก็ไล่
อืมเอาตามคนต่างไล่เนาะหาทำมาหากินอืม
ทำมาหากิน เดี๋ยวหนูไปติดตามซอง
<coughs> ครับผมครับผม
ช่องสนองอะไรนะสนองมานะคะ
จ้าไปเบิ่งเจ้าของเด้อ นี่เนาะครับนี่ชุดนี่เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่ๆสดๆเลย
เออมาอายเถอะเนาะ
เนี่ย
ค่ะ
บ่บ่อายบ่อายครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปลง
ครับสวัสดีครับผม
YouTube นะครับเด้อเดี๋ยวสิไป ซอยกันคนไทยเฮา โปรโมทซอยกันครับผม นี่ก็ร้าน ร้านที่มีคนไทยอยู่นะครับ หมูมีหมูมีไก่หนังไก่ หมูหมูปลาทู กินไก่ โอ้นี่ก็คนไก่เหนียวสี่พันห้า หลายอย่างคือกันนะครับพี่น้อง ร้านไทยเยอะนะแถวนี้ ร้านไทยก็มีอยู่แถวนี้สองร้านนะครับ อาหารก็มีหลายอย่าง หน่อไม้ <coughs> มีทั้งหน่อไม้ดองหน่อไม้นั่นหลายอย่างนะครับ โอ้ นี่คันนอคันเนอร์ก็มีครบนะครับผม นี่ร้านนี้ก็มีของไทยโอ้ปลาร้า ปลาร้านะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น
เลมอนมะนาว
แนวเห็ดของหวานนะครับ
กระชายกระชายกำละสองพัน
อันนี้ผู้ใดมักที่สูงที่ต่ำก็นี่เด้อ
พันนะคะสามอย่างห้าพันวอน
ใครที่ไม่รู้ที่ต่ำที่สูงก็เอานี่ไปนะครับผม ไปจาก
หม้อถุงละหนึ่ง
เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงเสือเลี้ยงน้ำเต้าครับอยู่นี่ไก่ก็มีครับผม อ๋อ เก็บสบู่ แป้ง เออนี่ ผลไม้กระป๋องก็มีครบนะครับ
เบาหวานเบาหวานแดงหนึ่งพันเบาหวาน
แม่ค้าเพิ่นก็กำลังไลฟ์สดขายของเพิ่นอยู่ โอ้
หัวไชโป๊หัวไชโป๊สามพันห้านะคะ
อืม
น้ำไตปลา
อันนี้ก็ยังนี่ ปี
ได้เลยบจ้าได้เลยบค่ะ
ปีกล้วยให้เพิ่นปาดให้อยู่ครับ
โอ้ยปลาให้
ครับผม
เย่เราอยู่สุด
ให้เพิ่นปาดให้อยู่เอาไม่ไม่เด้อสนุก <coughs> โอ้มะละหงนะครับผมโอ้โห
เอาไหม เอามาละกอไปตามน้ำ
กะเจี
ปลาหมึกเทศห้าพันวอน
<coughs> กะเจียไปโฆษณาซอยคือกันร้านนี้ก็ดี
โอเคจ้าขอบคุณหลายๆโฆษณา
อืม ห้าเสียนั่นนั่นนะ
เขากล่องว่านี่เมื่อไหร่สุดอยู่
<laughs> อัน
หอมหัวใหญ่สามพันห้านะคะ
นี่ครับ แม่ค้าก็ไลฟ์สด Facebook นะครับเนาะจะไปลง YouTube ดอกนี่ก็ดี
โอ้อาจจะไปลง YouTube เลย
อาสาเนี่ยอืม เดี๋ยว เสียไป
YouTube ช่องไหนคะ
สนองวรรณษาครับผม
สนองวรรณษา
ครับผม ก็เป็นเพื่อนกันในเฟซอยู่
เป็นอยี่บ่
<coughs> เห็น เห็นออกกำลังกายเรื่อยอยู่
เอาเดี๋ยว ไปเลย
บอกบอกกล้าทายมาสุเทือบอกบอกกล้าทายไหม โอ้นี่ครับเห็ด จะมีเห็ดมีผักหลายอย่างตัวนี้ร้านนี้เนาะ ผักหอมเปรย์นะครับผม ผักหอมเปรย์บ้านผมเอิ้นผักหอมเปรย์ คนไทยเพิ่นผักไปเรื่อยว่าซั่น มีหลายอย่างตัวนี้ มีหลายอย่างคือกันนะครับ ปลาร้านางฟ้าก็มีปลาร้านี่หลายอย่างเด้อเกาหลีนี่ โอ้ทั้งปลาร้านางฟ้าทั้งปลาร้าเทพธิดาพี่กับน้องเพิ่น เฮี้ยงกับลองซองอยู่นะครับผมของบ้านเชียงกลมนะครับ โอ้อันนี้ก็เฮี้ยงกับลองซองอยู่นี่ก็ดี <laughs> อันนี้ก็เฮี้ยงกับลองซองคือกันนะครับ แต่ว่าจะคนละรสชาตินะครับผม โอ้ยขนมบาทนี่ นี่แหละบัดเนี้ยเพิ่นสิได้อะขนมอีกแล้ว เพราะขนมบ่ได้เด้นี่เพิ่นนี่ นี่ อ๋อตายตาย เจอขนมไม่ได้เลยนะครับ มันอยู่ใกล้บ้านครับร้านนี้อยู่ใกล้บ้านผมปั่นจักรยานมาคราวเดียวก็ฮอดเนาะครับ อืมขนมไทยก็หลายอย่างคือกันถ้าเขาไปทางโอซันนี่สิไปร้านนั้นของพี่ต้อมนะ แต่มันบ่ค่อยได้เข้าโอซันผมส่วนหลายมีแต่ผ่านพอไปหาเมียก็คำนะครับเป็นลวงเลยจังซี่นะ โอ้ ขนมหลายอย่างเด้อพี่น้องร้านนี้เด้อเพิ่นส่งพร้อมนะครับส่งทั่วเกาหลีนะ
ไหนแกเอาลงอยู่
นี่ครับ
โอ้นี่นี่บ่นี่นะครับเนาะสุด
เนื้อมีเลือดมีตับมีสามสิบ
เขียนเขียนไปละเพิ่นเพิ่นฮู้จักบ่ล่ะราคานี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เขียนเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิเอาเอานำผม สองหมื่น ไว้เด้อ
มีคนคอมเมนต์ว่าไอ้คนดังแล้วสินะ
เสเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับผม
เออเออสวัสดีค่ะ
พอดี พอดีเสี่ยวแม่ค้าไปลง YouTube นำ
สวัสดีค่ะ
เออเดี๋ยวเสี่ยวแม่ค้าไปลง YouTube นำแม่ค้ากับผู้งามเด้
ไล่ตามกันทางนี้ก็ไล่ทางนี้ก็ไล่
อืมเอาตามคนต่างไล่เนาะหาทำมาหากินอืม
ทำมาหากิน เดี๋ยวหนูไปติดตามซอง
<coughs> ครับผมครับผม
ช่องสนองอะไรนะสนองมันนะคะ
จ้า
ครับเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งนะครับเด้อ
ครับผมครับผมเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งจากขวางเด้อ นี่เนาะครับนี่ชุดนี่เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่ๆสดๆเลย
อายแท้เนาะ
เนี่ย
พ่อค่ะ
บ่บ่อายบ่อาย
สวัสดีครับผม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปลง YouTube นะครับเด้อเดี๋ยวสิไป ซอยกันคนไทยเฮา โปรโมทซอยกันครับผม ครับผมพี่เอาเลยครับ พี่หยังก่อนเนาะผมพี่เจี๊ยบเนาะ เคยเคยคุยกันอยู่เคยกับพี่เจี๊ยบก็เคยมาถามข่าวอยู่ตะกี้ พี่น้องคนไทยเฮาอยู่นี่บ่แม่นสองสามคนบ่คือสี่คนบ่นี่
สี่คนน่ะ
เอ่ออยู่ที่อยู่สี่คนใช่ไหมครับผม ครับผม
มีพอกับมีเด้อ
เฮ็ดเพาะก็มีครับผมร้านนี้เพิ่นก็ส่งทั่วทั่วเกาหลีเนาะครับเนาะ
ส่งทั่วเกาหลีค่ะห้าม
ครับ โอ้ยผมก็สิเมื่อละค่ำแล้ว
เออเข้าไปดูในเพจ
ก็ ซันมาร์ท นี่ก็เป็นร้านร้านอาหารไทยนะครับเป็นร้านค้า ซันซันมาร์ท มีคนไทยด้วยนะครับเป็นร้านค้าของคนไทยด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไป พาพี่น้องไปชมบรรยากาศ ในเมืองชองนำนะครับ ที่นี่จะมี สาวไทยอยู่สองคนนะครับมาขาย ขายของอยู่นี่แหละขายของอยู่สั้นหมากนะครับพี่น้อง ของเยอะนะ ของหลายครับพี่น้องของหลายเด้ออยู่เมืองช่องน้ำก็หลายนะครับร้านไทยก็ค่อนข้างที่จะ เยอะนะ ที่แน่ๆเห็นอยู่นี่สองร้านละ สั้นมากแล้วก็ ร้านในฝันนะครับ โอ้โห คนก็ไม่ดูกล้องเลย โอ้นี่ร้านขนมเลยนี่ ร้านขนมข้างทางนะครับนี่เอาปังนะครับผม ปังปังอร่อยนะครับแถวนี้ คุ้นๆเนาะนี่เนาะ
มาหาหมอมาหานี่เหรอ
ก็นี่แหละมานี่แหละนี่แหละ ผมมาปีแรกนี่ผมก็มาร้านนี่แหละ แต่ผมจำไม่ได้หัวหน้า ผมมาปีแรกผม ที่ผมป่วยนะผมเป็นไข้นะ ผมก็มาร้านนี้เลยแต่ผมจำไม่ได้ ผมมานึกไปนึกมาผมจำได้ว่าหนูนาพาผมเข้ามาช่องนั้นช่องนี้เอ้ย มันตรงเดียวกันนี่หว่า นี่แหละตอนที่ผมไอ้ นิ้วผมอ่ะล่ะที่มาเย็บนะ ผมถึงจำได้ได้นะ ถึงจำได้ว่าเอ๋อมันโรงพยาบาลเดียวกันตัวเนี่ยวะ ที่ยายแว่นผ้ามาสมัยนั้น นี่ก็ โอ้มีตัดหนากันจังไดเว้ย โอ้สู้นี่ ไปเตี้ยผ้ามากินร้านนี่บ่ ไปเตี้ยผ้าผ้ามากินกับตั้ม
ร้านนี้ไปลง
ร้านไอ้ต้มกระดูกหมูเขาเรียกอะไรนะ ต้มกระดูกหมูเขาเรียกอะไรวะ
เดี๋ยว
จำไม่ได้แล้วนานไหมผม อร่อยร้านนี้แกพามากิน ไปกับตั้มไปสามคน โอ้ โอ้โห บรรยากาศตอนแรงๆ เคยปั่นจักรยานมาเดือนวันนี้ โอ้โหผู้สาว บอกให้ท้าทายสาวเกาหลีไม่เบิ่งเว้ยไปหาทายเขาเจ้าไหน แจ้งตำรวจจับข้อเลย เออ บางคนจังไรเนี่ย คนไทยไปถ่าย ไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปเขาในห้องน้ำไหมผู้หญิงไหมเขาก็จับเอาแล้ว โอ้ยไปหาเฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเลย เขาไม่ได้ยินแต่เสียงแฉะวันนึงเนาะ ว้าย จับแล้วเขานำคุบข้อเอา ไปเข้าห้องน้ำยังไงมันไปเข้าห้องน้ำยังไงห้องน้ำผู้หญิงไหม มันไปเข้าไปยังไงไปแอบถ่ายรูปเขา เป็นบ้ายังไง เฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเขาก็จับข้อเอาซะ ปฏิเสธอีกต่างหากเด้อ เอาไปมาเขาไปค้นดูโทรศัพท์ จำนวนด้วยหลักฐาน โดนจับสิครับ รออะไรอ่ะ จะเจอกฎหมายอิสราเอลนี่ห้วย อิสราเอลนี่แค่ แค่ทำให้ ตกใจหรือขวัญเสียนี่ห้วยถึงประหารเลย โอ้ไม่ได้เดินมา นานมากนะครับแบบนี้โอ้ยในมือแรงรถแห่งหลายคนมาหากินหาอยาก ตอนเย็นรถจะเยอะนะครับเพราะว่าเขามาหากินข้าวกันนะครับ
อันนี้อันเท่าไหร่นะ
อันนี้ เซเกอีชนัน เซเกอีชนันเอ้ยหาอันบ่ ถ้าสัตเก อีชนัน 예 어.
그럼 육천 원.
아, 육천 원, 네.
네, 붕어빵 줄게요. 이거 빨리 받아가요.
네.
어서 오세요.
ซื้อของกินก่อนสิกลับ ลองลองเบิ่งลองเบิ่ง บ่โอ้รถบ่ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ไม่ได้มากินไม่ได้มากินนานแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ได้มาเลยช่วงหลังไม่ได้มาเลยนะครับ ก็เลยมาลองกินเบิ่งครับพี่น้องแซ่บบ่แซ่บก็ แซ่บคือเก่าล่ะคิดว่าจะแซ่บคือเก่าเนาะ โอ้รถหลายครับพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลง มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเลาะยามมื้อคืนครับผม ไป อืม นี่อะไรอร่อยอร่อยมาซิมหน่อยสิ